วันนี้ครัวบ้านนอกคนบ้านๆถือเป็นเมนูล้างตู้เย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นต้มยำรวมมิตรแบบมั่วๆ มั่วยังไงครับ ก็เพราะว่ามีของอะไรเหลือในตู้เย็นก็เก็บเอามาใส่นะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะแซ่บสะใจ ร้อนๆซดน้ำคล่องคลอดีจังนะครับผม มาเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกก็ตั้งน้ำในหม้อนะครับ ประมาณหนึ่งลิตรครึ่งครับ จากนั้นก็ใส่ซุปก้อนลงไปสักสองก้อนนะครับ เป็นซุปหมูครับ จากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสลงไปสักหน่อยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ สูตรของผมต้มยำจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะครับ ผมจะทำให้รสชาตินั้นกลมกล่อมมากขึ้นไปอีกครับ ใส่ลงไปประมาณสักหนึ่งกระบวยนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำปลาครับ น้ำปลาอีกประมาณครึ่งกระบวยครับผม หรือว่าชอบเค็มมากน้อยยังไงก็ปรุงเอาได้ตามความชอบครับ น้ำมะขามเปียกอีกประมาณสองกระบวยครับ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ตามความชอบนะครับผม เดี๋ยวเราเผื่อเอาไว้ใส่น้ำมะนาวทีหลังด้วยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปครับ พอดีผมมีเนื้อหมูอยู่ในตู้เย็นพอดีนะครับ ก็เลยเอามาใส่ซะเลย ถ้าใครมีเป็นเนื้อไก่ก็สามารถนำมาใส่ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นนี่ก็เก็บเหลือจากตู้เย็นเนาะ ทำอาหารครั้งก่อนเหลือเอาไว้ครับ ก็เลยนำมาใส่เหมือนกัน ใส่เห็ดลงไปด้วยครับผม ถ้ามีเห็ดอะไรก็ใส่ลงไปได้นะครับ อันนี้เป็นเห็ดออเรนจิเพิ่งซื้อมาจากเมื่อวานเนาะ จากตลาดนัดนะครับ แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีถ้ามีรากผักชีเนี่ยก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้ครับ ใส่ทีหลังเพราะว่าจะได้สีสวยเนาะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดลงไปอีกนะครับผม กุ้งใส่ทีหลังนะครับ น้ำเดือดแล้วค่อยใส่นะครับผม พอทุกอย่างสุกแล้วก็ใส่พริกแห้งคั่วลงไปครับ พริกแห้งคั่วนี่ก็คือพริกแห้งนำไปคั่วแล้วก็ตำนะครับผม แล้วก็ใส่ใบโหระพาผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ก็จะได้ต้มยำรวมมิตรแบบมั่วๆนะครับ แต่ทำออกมาแล้วไม่มั่วนะครับ เพิ่มน้ำมะนาวอีกนิดนึงครับ เพื่อความแซ่บจี๊ดจ๊าดนะครับ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากได้เลยนะครับผม น่าทานสุดๆครับ สีสันสวยหอมด้วยครับ ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่านำของในตู้เย็นที่เราเหลือนำมารวบรวมกันทำเป็นเมนูเมนูนี้ได้นะครับ เอาละครับ ใครชอบก็ลองไปต้มทานดูได้นะครับ ผมมีของในตู้เย็นเหลืออะไรก็เก็บเอามาใส่ครับ ต้มวิธีนี้เดี๋ยวก็อร่อยเองนะครับเอาละครับ เสร็จใหม่ๆตักใส่ถ้วยแบบร้อนๆพร้อมทานแล้วครับ ต้มยำแบบมั่วๆ แต่รสชาติไม่มั่วนะครับ ใครชอบลองไปทำทานกันครับผม วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่าน ขอบคุณมากครับ